นี่คือเรื่องราวเสียดสีสังคมและการเมืองไทย ภายใต้หัวข้อ ชนชั้นนำ ที่ตีแผ่เบื้องหลังโรงละครที่ใหญ่ที่คุณอาจไม่เคยเห็นบท แต่ต้องเป็นตัวประกอบโดยไม่รู้ตัว โรงละครแห่งยอดพีระมิด เมื่อชนชั้นนำเล่นเกมกระดานบนคราบน้ำตาประชาชน ท่ามกลางฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ปกคลุมกรุงเทพมหานครจนขมุกขมัว เหมือนอนาคตของเด็กจบใหม่ที่มองไม่เห็นทางรอด บนชั้นดาดฟ้าของตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในย่านสาทร อากาศที่นั่นบริสุทธิ์อย่างน่าประหลาด อาจเป็นเพราะเครื่องฟอกอากาศราคาระยับ หรืออาจเป็นเพราะชนชั้นนำไม่ได้หายใจด้วยอากาศเดียวกับพวกเรา คำว่าชนชั้นนำในพจนานุกรมฉบับประชาชนไม่ได้แปลว่า ผู้มีความสามารถเป็นเลิศ แต่หมายถึงกลุ่มคนที่ถือกุญแจดอกสำคัญของประเทศ กุญแจที่ไขได้ทุกประตู ไม่ว่าจะเป็นประตูคุกเพื่อเดินออก หรือเป็นประตูขุมทรัพย์เพื่อเดินเข้า วันนี้เราจะมาขยายคำนี้ผ่านเรื่องราวที่คุณอาจคุ้นกลิ่นหอมความเจริญ แต่เป็นความเจริญของคนกลุ่มเดียว องค์ที่หนึ่ง ดิวลับและศัตรูที่รัก จำภาพความขัดแย้งเมื่อสิบปีก่อนได้ไหม สีเสื้อที่ต่างกัน อุดมการณ์ที่ดูเหมือนจะฆ่ากันให้ตาย วันนี้ภาพเหล่านั้นกลายเป็นเพียงมุกตลกในวงไวน์ราคาขวดละแสนของเหล่าชนชั้นนำ บนโต๊ะอาหารค่ำมื้อนั้นมีทั้งนายใหญ่ ผู้เคยถูกตราหน้าว่าเป็นปีศาจ และลุง ผู้เคยอ้างว่าเป็นอัศวินขี่ม้าขาวมาปราบมาร ทั้งสองนั่งชนแก้วกันอย่างชื่นมื่น เพราะศัตรูที่แท้จริงของพวกเขาไม่ใช่กันและกันอีกต่อไป แต่เป็นความตื่นรู้ของประชาชน และคลื่นสีส้มที่สาดพัดมา จนถึงรากฐานของโครงสร้างอำนาจเก่า ไม่การเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร ใครคนหนึ่งพูดขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะร่า ประโยคนี้ไม่ใช่ปรัชญา แต่มันคือข้ออ้างในการตบัดสัตย์ การจับมือข้ามขั้วที่ทำให้บัตรเลือกตั้งในมือประชาชนกลายเป็นเพียงเศษกระดาษเช็ดมือ หรือกระดาษเช็ดปากของพวกเขา พวกเขาสร้างละครเรื่องความปรองดองขึ้นมาบังหน้า แต่เบื้องหลังคือการแบ่งเค้กประเทศไทย ชิ้นนี้ของนายทุนพลังงาน ชิ้นนั้นของเจ้าสัวค้าปลีก และเศษครีมที่ติดขอบจานโยนให้ประชาชนในรูปแบบดิจิตอลวอลเล็ต องค์ที่สอง นิติสงครามและตุลาการภิวัตน์ฉบับสั่งได้ ความน่าสะพรึงกลัวที่สุดของชนชั้นนำยุค สองพันยี่สิบสี่ ถึงสองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่รถถังอีกต่อไป รถถังมันเชยและเรียกแขกเกินไป อาวุธใหม่ที่ทรงพลานุภาพ ก็คือกฎหมายและองค์กรอิสระ ชนชั้นนำกลุ่มนี้ขยายคำว่าความยุติธรรมให้กลายเป็นยางยืดที่ยืดหดได้ตามใจชอบ พรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งอันดับหนึ่งถูกยุบด้วยเหตุผลทางเทคนิคที่คนเรียนกฎหมายปีหนึ่งยังเกาหัว นักร้อง หรือนักร้องเรียน อาชีพที่ทำหน้าที่เหมือนสุนัขเฝ้าบ้าน คอยเห่าหอนใส่ฝั่งตรงข้าม แต่กับพวกเดียวกันกลับเงียบกริบจนน่าสงสัย ชั้น สิบสี่ กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม ที่ทำให้เห็นว่าคุกมีไว้ขังแค่คนจน และคนที่ไม่มีคอนเน็กชัน ชนชั้นนำใช้ปากกาด้ามเดียว เซ็นคำสั่งที่ทำให้คะแนนเสียงนับสิบล้านกลายเป็นโมฆะ แล้วเรียกสิ่งนี้ว่าการรักษาระบอบประชาธิปไตย อันมีพวกเขาเป็นประมุขเงา องค์ที่สาม ทุนผูกขาด ค่าครองชีพที่แพงระยับ ลองมองบิลค่าไฟในมือคุณดูสิ ทำไมมันแพงขนาดนี้ ทำไมค่ารถไฟฟ้าถึงแพงกว่าค่าแรงขั้นต่ำ คำตอบอยู่บนโต๊ะอาหารมื้อเดิม บนโต๊ะนั้นมีเจ้าสัวนั่งร่วมวงอยู่ด้วย ชนชั้นนำไม่ได้มีแค่นักการเมืองและทหาร แต่ผนึกกำลังแน่นแฟ้นกับทุนใหญ่ โมเดลธุรกิจของพวกเขาไม่ใช่แข่งเสรี แต่คือสัมปทานและการผูกขาด พวกเขารวยขึ้นจากการขายไฟฟ้าที่ผลิตเกินความจำเป็น และผลักภาระค่าพร้อมจ่าย เอ พี มาให้ประชาชนแบก พวกเขารวยขึ้นจากการควบคุม หรือการควบรวมกิจการโทรคมนาคมจนทางเลือกผู้บริโภคเหลือเท่าหยิบมือ พวกเขารวยขึ้นจากการกวาดซื้อร้านโชห่วยทั่วประเทศ แล้วเปลี่ยนเป็นร้านสะดวกซื้อ ซื้อแฟรนไชส์ที่ดูดเงินชุมชนกลับเข้าสู่ส่วนกลาง พวกเขาพูดถึง ซอฟต์พาวเวอร์ เรื่องการผลักดันเศรษฐกิจ แต่ในความเป็นจริงพวกเขาคือ hard monopoly ที่กดหัว เอส เอ็ม อี และคนตัวเล็กตัวน้อยไม่ให้ลืมตาอ้าปากได้ นโยบายแจกเงินหมื่นที่ดูเหมือนจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สุดท้ายเงินเหล่านี้ก็หมุนกลับเข้ากระเป๋าเจ้าสัวผ่านร้านสะดวกซื้อและห้างสรรพสินค้าอยู่ดี วนเป็นลูปนรกที่คนจนไม่มีวันชนะ องค์ที่สี่ รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับห้ามแก้ สิ่งที่คนชั้นนำหวงแหนที่สุดไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่คือกติกาที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง รัฐธรรมนูญปี หกสิบ คือมรดกบาปที่เป็นเหมือนกำแพงเหล็ก สวชุดเก่าไป สวชุดใหม่มา ด้วยวิธีการเลือกที่ซับซ้อนที่สุดในโลก แต่หน้าตาก็ยังดูคุ้นๆ เหมือนคนเดิมๆ แค่เปลี่ยนหัวโขน ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่เขียนโดยคนอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี เพื่อบังคับให้คนรุ่นลูกรุ่นหลาน โดยไม่สนว่าโลกจะเปลี่ยนไปถึงไหนแล้ว การแก้รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้ยากที่สุด เพราะพวกเขารู้ว่าถ้ากติกาเป็นธรรมเมื่อไหร่ พวกเขาจะแพ้ทันที พวกเขาทวงอำนาจ ตั้งคณะกรรมการศึกษาแล้วศึกษาอีก ซื้อเวลาไปเรื่อยๆ เพื่อให้แน่ใจว่าอำนาจยังอยู่ในมือพวกเขา จนกว่าจะวางทายาททางการเมืองรุ่นต่อไปสำเร็จ องค์ที่ห้า หรือเราเป็นแค่ฝุ่น กลับมาที่ความเป็นจริง ขณะที่พวกเขาจิบไวน์และหัวเราะล่า ป้าคนหนึ่งกำลังร้องไห้เพราะไม่มีเงินค่าเทอมลูก ลุงขับแท็กซี่กำลังบ่นเรื่องราคาก๊าซ เอ็น จี วี เด็กจบใหม่กำลังสิ้นหวังกับเงินเดือน หมื่นห้าพัน ที่แทบไม่พอค่าเช่าหอในเมือง ชนชั้นนำเหล่านี้ไม่เคยต้องต่อแถวเข้าคิวโรงพยาบาลรัฐ ไม่เคยต้องเบียดเสียดบนรถเมล์ร้อนๆ ไม่เคยต้องกังวลว่า น้ำท่วมปีหน้าจะมิดหลังคาบ้านหรือไม่ พวกเขาเสวยสุขอยู่บนความทุกข์ยาก และที่เจ็บปวดที่สุดคือ ภาษีของพวกเราก็คือเงินเดือนของพวกเขา คือค่าน้ำมันรถนำขบวนของพวกเขา คือเบี้ยประชุมของคณะกรรมการที่ตั้งมาเพื่อทวงความเจริญ คำสำคัญคือ เราจะยอมให้ละครเรื่องนี้ฉายซ้ำไปอีกนานแค่ไหน การเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัว การเมืองคืออากาศที่คุณหายใจ คือเงินในกระเป๋าตังค์ คืออนาคตของลูกหลาน และคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ถูกพรากไป ถ้าคุณรู้สึกเดือดกับสิ่งที่อ่าน กับสิ่งที่ฟังนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ไหวกับความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นซ้ำซาก ถ้าคุณไม่อยากเป็นแค่ตัวประกอบในละครลิงหลอกเจ้านี้อีกต่อไป ถึงเวลาแล้วที่พวกคุณต้องรู้ทันเล่ห์เหลี่ยม ถอดรหัสทางการเมืองและรวมพลังกันส่งเสียงให้ดังไปถึงยอดพีระมิดว่า ประเทศนี้เป็นของประชาชน ไม่ใช่อภิสิทธิชน อย่าปล่อยให้พวกเขาผูกขาดความจริง อย่าปล่อยให้พวกเขาเขียนบทละครฝ่ายเดียว หากคุณต้องการบทวิเคราะห์ที่เจาะลึกตีแผ่ความจริงแบบไม่อวย ไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหม และเกาะติดสถานการณ์บ้านเมืองแบบรายวัน เพื่อให้คุณรู้ทันทุกเล่ห์เหลี่ยมของชนชั้นนำ เชิญให้คุณกดติดตามช่องของเราไว้ การเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว เราจะเปลี่ยนเรื่องราวการเมืองที่ดูซับซ้อน ให้เป็นเรื่องที่คุณเข้าใจง่าย ให้เห็นภาพว่ามันกระทบชีวิตคุณอย่างไร มาร่วมกันเปิดไฟไล่ความมืด และทวงคืนอำนาจที่เป็นของเรากลับคืนมา เพราะถ้าคุณไม่ยุ่งกับการเมือง การเมืองแบบน้ำเน่าก็จะมายุ่งกับคุณจนวันตาย